ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะค่ะมื้อนี้มื้อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะก็มาพ้อกับวาสนาจันนียื่นนะคะค่ะสิมาเว้าเรื่องลักษณะอากาศบริเวณอีสานตอนล่างของเฮาสู่ฟังค่ะในมื้อนี้ค่ะว่าลักษณะอากาศบริเวณอีสานตอนล่างของเฮา สิเป็นจังไดแน่นะคะค่ะก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งแผนที่อากาศก่อนนะคะค่ะจากแผนที่อากาศในมื้อนี้นะคะเฮาก็จะเห็นได้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะกำลังปานกลางก็ยังคงปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยอยู่นะคะค่ะกับสิส่งผลเฮ็ดให้ในมื้อนี้นะคะพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาค่ะก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่นะคะ ค่ะสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมค่ะเช้ามื้อนี้ก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะค่ะท้องฟ้าค่อนข้างโล่งนะคะตั้งตั้งแต่ตอนเช้าค่ะจะมีกลุ่มเมฆปกคลุมแน่ค่ะบริเวณประเทศลาวค่ะ ค่ะสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศนะคะที่สถานีตรวจอากาศเรดาร์จังหวัดขอนแก่นแล้วก็สถานีตรวจอากาศเรดาร์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะเช้ามื้อนี้ตรวจยังบ่พ้อกลุ่มฝนอยู่นะคะ ค่ะสภาวะอากาศทั่วไปบริเวณอีสานตอนล่างในมื้อนี้ค่ะก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะค่ะร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะทั่วทั้งภาคนะคะบริเวณอีสานตอนล่างของเฮาสำหรับอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะค่ะคาดว่า อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะคาดว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมที่พัดปกคลุมบริเวณอีสานตอนล่างของเฮาในมื้อนี้ค่ะค่ะยังคงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะความเร็วก็อยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะบริเวณอีสานตอนล่างค่ะก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะค่ะก็ยังคงยังคงต้องเตือนฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องนะคะค่ะก็ยังคงต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองไว้นำนะคะในมื้อนี้ค่ะสำหรับเช้ามื้อนี้ค่ะวาสนาจันนียื่นค่ะก็มาเว้าเรื่องลักษณะอากาศบริเวณอีสานตอนล่างค่ะของเฮาสู่ฟังสำนีก่อนนะคะพ้อกันใหม่ในมื้อหน้าค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน